บอลไทยไร้สปิริตไม่มีน้ำใจนักกีฬา นี่คือข่าวที่เหล่าอาเซียนประโคมใส่ไทยอย่างรุนแรง ในจังหวะลูกที่มีปัญหาในเกมการแข่งขันอาเซียนคัพรอบชิง ระหว่างไทยกับเวียดนาม โดยเฉพาะนักเตะเวียดนามที่มาถามหาสปิริตกันทุกทิศทุกทางกับนักเตะไทยครับ ในจังหวะที่เป็นประเด็นร้อนแรงที่สุดถึงการยิงประตูของเจ้าเช็คสุภโชค ที่กังขากันว่าในจังหวะนี้มันคือลูกแฟร์เพลย์ครับที่ควรเตะคืนหลังให้กับคู่แข่งตามมารยาทสปิริตของเกมการฟุตบอลครับเมื่อมีคนเจ็บอยู่ในสนาม ฟังมุมนี้แล้วรู้สึกได้เลยว่าสายตานานาชาติที่มองเราในตอนนี้เนี่ยคิดว่าเราเนี่ยเล่นบอลแบบน่าเกลียดครับแต่ถ้ามองให้ลึกและมองให้หลากหลายมุม ผมมองว่าจังหวะนั้นที่มันชุลมุนกัน แล้วอยู่ๆมีลูกทุ่มทุ่มบอลเข้ามาในรังเพลิงของเขา ในจังหวะนั้นสัญชาตญาณของนักเตะก็ต้องง้างและยิงครับและจากบทสัมภาษณ์ของกัปตันทีมชาติเวียดนามหลังเกมเขาก็ได้บอกว่าในบทวิวาทะที่เขาคุยกับสุภโชคนั้นเขาไม่รู้ว่านักเตะเวียดนามแกล้งเจ็บหรือเปล่า แต่ก็ต้องเข้าใจเจ้าเช็คด้วยนะครับ เพราะว่าก่อนลูกเจ้าปัญหานี้มันมีหลายจังหวะเหลือเกิน ที่ชุดกรรมการจากเกาหลีใต้เป่าเอ็นเอียงให้กับเวียดนามอย่างชัดเจนครับ เปรียบเทียบก็คือลูกที่เจ้าธิตาธรได้รับการบาดเจ็บ และในจังหวะการเปลี่ยนตัวก็โดนเหลืองซะงั้น หาว่าถ่วงเวลา และในกรณีเดียวกันของนักเตะเบอร์ 8 เวียดนาม อาจารย์ก็เดินไปส่งเขาแบบเฉยๆเลย แถมหลังเกมยังมีสถิติที่น่าสนใจอีกว่าเวียดนามเล่นเข้าหนักและนอกเกมมากกว่าไทยครับ แต่จำนวนการฟาวล์น้อยกว่าไทยถึง 4 เท่า อย่างว่าครับมันลางไม่ดีตั้งแต่รู้ว่าผู้ตัดสินเป็นชาวเกาหลีแล้ว คนอื่นคิดยังไงไม่รู้กับลูกนี้ แต่อาจารย์อิชิอิบอกว่าลูกนี้สวยครับ และที่สำคัญมันถูกโหวตให้เป็นลูกยิงอันดับหนึ่งที่สวยที่สุดในนัดชิงครับพี่น้อง ลูกหนังกังขาเล่าทุกข้อกังขาในโลกฟุตบอล